โดนผงแดงไอ้ซะเลยแล้วท่านผู้ชมนะครับไททันนะครับผมสองซี่นี่ทำงานเลยแล้วนะครับใครมีก็เก็บไว้ดีนะครับผมนะ ก็เพื่อใครให้เหยื่อตัวมันไม่ได้ก็ตัวนี้ไปก่อนนะครับโดนนะครับโดยซะนู่นก็โดนลาวโอ้ยซะลงเสน่ห์ครับผมของไททันนะครับ <laughs> เห็นวายดิกๆๆก็ซะวะอะไรวายส้มๆๆๆมากรำเข้าให้ครับผมโดนลาวครับท่านผู้ชม ครับผมวันดียามเช้านะครับท่านผู้ชม <coughs> พอเอาคนกล้องเสร็จแล้วนะครับพอเสร็จนะครับผม นี่ก็เตรียมพร้อมนะครับ ตีครับผมสัก3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็เริ่มบาน โอเคครับหลังจากที่เอาคนข้าวโค้งกันเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะถึงรังกึ่งกลางสดีนะครับ <laughs> เช้าเช้า ครับ โค้งครับกระปุกนี้ใจดีนะครับท่านผู้ชมนะครับโค้งใช้ได้เพียบนะครับแข็งแรง นะครับ กระทัดรัดนะครับผมนะ โอเค นี่ครับ อากาศดีนะเมื่อเช้าครับผม น้ำนิ่งๆ เดี๋ยวผมมาต่อด้วย ไททันนะครับผม นะ นี่ครับสีนี้ครับ ต้องตามไม้ก็ดูเรื่องครับว่าเช้า ถ้ากินนี่คือบับเลย <laughs> ริน โดนแล้วท่านผู้ชม เป็นมาไม่บอกเลยว่าโดนแล้ว ผมแดงแล้ว เป็นแล้วไม่ครับ ไททันครับผม สีม่านแล้วเลยนี่ แดงใหญ่แล้วโอ้ไม่ใช่ไปซ่าโอ้ ครับจับปลาซ่าต้องจับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม จับไปกาใต้ท้องแบบนี้นะครับเห็นไหม ไททันโดนไทซ่าแล้ว <laughs> กินเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมใส่ประมาณโลกว่านะมั้ง น้ำตื้นๆนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อ popper นะครับท่านผู้ชม อ๋อมันได้ ไม่ตกใจเยอะนะครับเพราะเหยื่อดำลึกมันดำไททันมันดำไปถึงดิน โดนแล้วท่านผู้ชมไม่ซะ <laughs> ว่าแล้ว โอ้ไม่ใช่ซะครับผมผงแดงครับท่านผู้ชม นี่ครับผงแดงกิน popper ครับโอ้ยน้ำตื้นครับผม ผมว่าซี่ก็เกี่ยวข้องกันนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่า มันสีเขียวมันน่ายากครับไอ้เขียวหลังทองครับ ก็เลยต้องใช้สีส้มเช้าๆน้ำมืดๆยังแบบแสงยังไม่เพียงพอ สีส้มช่วยได้ครับผม ไททันครับ น้ำมันตื้นนะเราไม่ต้อง จุ่มไปกันเกินนะครับแล้ว พอดีผมจ่ายสายนาเย้ยพอจ่ายสายนาเย้ยผมจะต้อง ทำเหยื่อช้าที่สุดเพราะถ้าสมมติว่าสายนาเย้ยเดี๋ยวเราไปทำเหยื่อเร็วน้ำไหลลง ปลามันรูครับผมเราทำให้มันช้าๆนะครับเพราะว่าไส้มันจะได้ไม่ตันหนามนะครับ ไส้เล็กไส้ใหญ่เกี่ยวกันนะครับผมนะถ้าสมมติปลามันเคี้ยวจริงๆปลาไม่เอาจริงๆเนี่ย ไส้หน้านะผมพูดถึงไส้นะตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณละ60 ปอนด์นะครับ พอผมรู้ว่าไม้สักเดียวมันน่าจะโหดกว่านี้ครับผมท่านผู้ชม โดนเลยท่านผู้ชม โดนเลยครับ ตัวที่ส้มกับผมไม่รู้อะไรแล้ว อุ้ยไอ้สายเย้ย สายใหญ่โตท่านผู้ชม ย่อ สายใหญ่โต ตัวสีส้มนะครับ ย่อ โอ้ มั่มเลยท่านผู้ชม โอ้ยอ โอ้ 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 ยอตัวสีส้มครับผม ไททันครับ ขอโทษนะครับผม ย่อ จัมโบ้แล้ว โอ้ย ไททันตัวที่ส้มทำงานแล้วครับท่านผู้ชมมาดูความยาวของไอ้สะนะครับผมโดนเหยื่อไททันเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยไรนี่ไททันครับผมตัวที่ส้มครับโอ้ย ตัวความยาวครับใหญ่โตมโหฬารครับผม เม็ดกว่านะครับท่านผู้ชม โอ้ โหเม็ดยียอ ลากนะครับวิ่งลากได้เลยนะครับผมทุกตัวนะครับไททัน แต่ง action โดยทนพิพัฒน์นะครับครับผมนะครับวันนี้ผมก็มาปลดล็อกให้เหยื่อไททันสองสีนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผลงานของเหยื่อสองตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะไททันนะครับผมนะครับ เรียบเรียงให้ action ลินด้วยทนพิพัฒน์นะครับผม action นะครับนะ ปลดล็อกให้แล้วนะครับโดนผงแดงแล้วนะครับผมนะ ผงแดง วันนี้แดงมันจะเอาดำๆสักนิดนะครับเพราะว่ามันเป็นปลาที่ว่าอย่าน้ำเย็นนะครับ มันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมคนติดตามนะครับผู้ติดตามทนพิพัฒน์นะครับ ถือว่าไตทนนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ทาง FC แล้วก็ทางที่ผู้ติดตามไม่ก็ดีนะครับผมนะวันนี้ก็มาเจิม เหยื่อสองตัวนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับกินทั้งสองตัวนะครับถ้าใครไม่มีก็ห้าเก็บไว้นะครับไททันนะครับผมกว่าจะห้าได้บางคนโอ้ห้ากันแค่แล้วโอ้กินตาลุดไปเลย <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาจัดกันแล้วนะครับวันนี้มีเวลาแค่ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งโอเคครับ